เข้าสู่เดือนมิถุนายนหรือ Pride Month เดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาวหลากหลายทางเพศหลายคนคงได้เห็นสัญลักษณ์สีรุ้งเต็มโซเชียลแต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่า Pride Month คืออะไรและความภูมิใจนี้ต้องแลกมาด้วยอะไรบ้างขออนุญาตพาทุกท่านร่วมระลึกถึงเหตุการณ์ที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันอีกครั้ง Pride Month คืออะไร Pride Month เป็นช่วงเวลาที่ชาว LGBT ร่วมกันแสดงออกถึงสิทธิและความเท่าเทียมทางเพศตลอดเดือนมิถุนายนของทุกปี และมีกิจกรรม LGBT Pride เพื่อรำลึกถึงเหตุจลาจลของเหตุการณ์ความขัดแย้งที่บาสโทนเวอร์อินย่านกรีนวิชวิลเลจในนิวยอร์ก ทำไมต้องสายรุ้ง6สี ที่มาของสีรุ้งนั้นเริ่มจากกิลเบิร์ตเบเกอร์นักเคลื่อนไหวและศิลปินผู้ออกแบบธงสีรุ้งมีแนวคิดว่ากลุ่มหลากหลายควรมีธงเป็นของตัวเองและที่เลือกใช้สีรุ้งเพราะต้องการสะท้อนความหลากหลายของชุมชนคนหลากหลายทางเพศเปิดตัวธงสีรุ้งในฐานะสัญลักษณ์แห่งความหลากหลายทางเพศครั้งแรกเมื่อ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 เดิมสีบนธงนั้นมีมากกว่า 6 สีในปัจจุบันแต่เพราะการผลิตธงในยุคก่อนนั้นมีข้อจำกัดการจะหาสีผ้าได้ครบเป็นเรื่องยาก จึงเหลือเพียงแค่ 6 สีที่มีความหมายแตกต่างกันไปคือสีแดงหมายถึงชีวิตสีส้มหมายถึงการเยียวยาสีเหลืองหมายถึงแสงอาทิตย์แห่งความหวังสีเขียวหมายถึงธรรมชาติสีฟ้าหมายถึงศิลปะสีม่วงหมายถึงจิตวิญญาณ